เหลี่ยมเชียงรายนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามานะครับ งานนะครับเวฟออนทัวร์อีสานม่วนชื่นนะครับ โคราชนะครับนครราชสีมานะครับ ใครที่มีเวฟนะครับ มาถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับ ตรงที่เซฟวันนะครับ นี่นะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีงานนะครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ สิริพรอำไพพงศ์นะครับ แล้วก็มินตรา นะครับ เชิญนะครับ ใครที่ได้ดู ถ่ายทอดสดนี่ก็สามารถ เข้ามาดูได้เลยนะครับ เข้ามางานได้เลยนะครับ นี่นะครับ งานสำหรับ Honda เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็พามาดูรถดูอะไรตรงบูธต่างๆนะครับ เวฟนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพาไปสอบถามนะครับ ที่ช่างนะครับ ที่บูธช่างดูนะครับว่า เฉพาะเวฟหรือ อะไรนะครับ ก็ สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ โอ้มีเยอะเลยนะครับ คนที่ขับเวฟนะครับที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมพาไปสอบถามช่างเลยนะครับ ไม่ได้นัดหมายด้วยนะครับ <laughs> พี่ขอสอบถามหน่อยครับ อันนี้ถ่ายมันเครื่องยี่สิบห้าบาทเฉพาะเวฟใช่ไหม เพราะเวฟนะครับ เอานะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ตลาดเซฟวันนะครับ ที่โคราชนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มีงานนะครับ ตอนเย็นก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ช่างพร้อมที่จะให้บริการทุกคนนะครับ อันนี้จากศูนย์ไหนครับ เกือไกลอ๋อครับผม Honda เกือไกลนะครับ โอ้ศูนย์ใหญ่นะครับ Honda เกือไกลนะครับ นี่นะครับ เฉพาะเวฟนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ว่าจะเป็นคาบูหัวฉีด ได้หมด โอเคนะครับ มาได้หมดเลยครับ เวฟนะครับ เวฟร้อยเดียวก็ได้นะครับ มาเลยนะครับคาบู นะครับ เป็นงาน เวฟออนทัวร์อีสานม่วนชื่นนะครับ
ดีมซุปเปอร์คัพก็มาได้นะ
อ๋อดีมเนาะตระกูลเวฟนะดรีมซูเปอร์คัพก็ได้นะครับ ดรีมซูเปอร์คัพ อ่า ซี ยี่ห้า ซีร้อยยี่ห้าได้หมดเลยนะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ได้ไหมครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไม่ได้เนาะโอเคนะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไม่ได้เฉพาะเวฟดรีมซูเปอร์คัพ นะครับ ดรีมร้อยยี่ห้า ได้นะครับ นี่นะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับโอ้ถูกนะครับยี่สิบห้าบาท นี่ครับ จะพอค่าแรงช่างไหมล่ะครับนี่ ยี่สิบห้าบาท <laughs> นะครับ นะครับใครที่เข้ามานะครับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับก็สามารถใครที่อยู่โคราชนะครับเข้ามาดูได้นะครับ ลองเข้ามานะครับเวฟดรีม นะครับทาง Honda เขาบอกแล้วนะครับเวฟดรีมได้นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไม่ได้นะครับ <coughs> สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่อยู่โคราชนะครับก็สามารถใครที่ได้ดู เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ นี่ครับเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับที่ตลาดเซฟวันนะครับ ใครที่มีเวฟนะครับไม่ว่าจะเวฟคาบูหัวฉีดนะครับดรีมร้อยสิบร้อยยี่ห้านะครับดรีมร้อยได้หมดนะครับเข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับ นี่นะครับ service นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับหาที่ไหนได้นะครับยี่สิบห้าบาท นี่นะครับ นี่นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับยี่สิบห้าบาทเองนะครับ ตอนนี้ ดนตรีเขากำลัง check sound นะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ นี่นะครับวัยรุ่นก็มาเต็มแล้วนะครับ สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับวันที่ เอ้วันนี้วันที่ ห้ามีนาคมนะครับเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับเข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องตรงตลาดเซฟวันนะครับใครที่มีดรีมร้อยเวฟร้อยนะครับคาบูหัวฉีดได้หมดนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง ยี่สิบห้าบาทนะครับ รีบมาก่อน มาทีหลังหมดไม่รู้ด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ โอ้แต่อาจจะสเปรย์มาไว้เลยนะครับ เป็นลำรถสิบล้อเลยนะครับ เห็นไหมครับ จอดอยู่ข้างหลังนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะอากาศยังร้อนๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สิบเพิ่งจะสิบหกนาฬิกาเองนะครับ ก็ใครที่อยู่โคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ ในเมืองในเขตตรงไหนที่อยู่ใกล้ตลาดเซฟวันนะครับ ใครที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถ เข้ามาเที่ยวชมงานได้เลยนะครับ เวฟนะครับ เวฟออนทัวร์อีสานม่วนชื่นนะครับ ก็ใครที่มีเวฟมีดีมร้อยเวฟร้อยไม่ว่าจะคาบูหัวฉีดนะครับดีมร้อยยี่สิบห้านะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> เมื่อกี้ทางช่างเขาบอกแล้วนะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะตระกูลเวฟนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็ตระกูลเวฟเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่ามัน <coughs> มันก็เครื่องร้อยยี่สิบห้านะ ใช่ไหมครับ ทุกๆคน แต่เวฟเขายกเว้นนะครับไอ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 ไม่ใช่ไม่ใช่เวฟเนาะไอ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ยกเว้นนะครับ ไม่ได้นะครับ ก็อ่าเที่ยวชมได้เลยนะครับ คอนเสิร์ตสิริพรอำไพพงษ์นะครับ มีตีอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้ แล้วก็มินตรานะครับ ก็คอนเสิร์ตนะครับ ตอน ตอนเย็นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใครที่มีรถเวฟ รถดรีมซูเปอร์คัพได้เลยครับ ผ่านได้เลยนะครับ อันนี้ก็เข้ามา ใครที่มีนะครับ เข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ยี่สิบห้าบาทเองนะครับ ราคาปกตินะครับ ร้อยสิบบาท ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ แล้วแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละที่นะครับ เวฟร้อยก็จะอยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่ ไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็ส่วนพวกร้อยยี่สิบห้า ดรีม พวก อ่า เวฟนะครับ ก็จะอยู่ประมาณบางที่นะครับ ก็ประมาณร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยสามนะครับ แต่ที่นี่แค่ราคาแค่ยี่สิบห้าบาทเองนะครับ อ่า ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ก็มีน้ำยาล้างหัวฉีดในถังเลยก็มีนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ นี่น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ สองของ Honda เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูในงานได้เลยนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเลยจ้า โอ้โห ไม่ชัดเหรอครับ โอ้ สงสัย เอส ยี่สิบสาม ต้องเข้าแล้วครับ ถ้ากล้องไม่ชัดนะครับ เอส ยี่สิบสาม ต้องเข้าแล้วนะครับ อะไรนะ มีนาชาแนล โอ้โห ของลูกสาวนะครับ มีนาชาแนล <laughs> กล้องไม่ชัดนะครับ เอส ยี่สิบสาม ต้องเข้าแล้วครับ เอส ยี่สิบสอง สงสัยคงไปต่อไม่ไหวครับ สงสัยต้อง เอส ยี่สิบสาม เข้าแล้วครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ใครที่อยู่นครราชสีมานะครับ ในเมืองหรือที่อยู่สถานที่ใกล้เคียงนะครับ สามารถนำรถของท่านเข้ามาถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับ เพียงราคาแค่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ต่ออีกทีนึงนะครับ ตอนนี้งานยังไม่สนุกนะครับ เดี๋ยวมารู้ตอนงานสนุกนะครับ
หนึ่งสอง one two
ว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ สำหรับตอนนี้ bye bye ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รวมเพื่อชาติแล้ว